สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันเช่นเคยนะครับผม พบกับผมช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ มื้อนี้อยู่ที่ตลาดนัดสมเด็จนะครับ อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสิพาพี่น้องมาเปิดราคางัวเช็คราคางัวที่ตลาดนัดสมเด็จนะครับ เช็คราคาอัปเดตราคาทุกมื้อนะครับผมให้พี่น้องได้ศึกษาให้พี่น้องได้ พิจารณาเบิ่งนะครับผมราคางัวถือจังไดแพงจังไดก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง อ่ามีทั้งงัวทั้งควายนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นจะเป็นตลาดควายนะครับ อ่าฝั่งขวามือนี่จะเป็นตลาดงัวนะครับ
หารสามครับ
ครับผม ครับพี่ คึกคักพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะพาไปเปิดราคากันเลยนะครับผม
หารสามครับ
พอพันเท่าไหร่พี่
หารสามครับ
เอาเบิ่งงัวตัวแรกนะครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นหูกระทบนะครับหูกระทบพอพันนะครับผม สูงใหญ่นะครับ แข้งขาดีสูงนี่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเบื้องนอกนะครับ นะครับสวยงามนะครับเป็นพอพันธุ์ได้เลยงัวประมาณสองปีกว่าเนาะพี่เนาะ ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีนะครับส่วนสัดส่วนสูงนี่แน่นอนครับพี่น้อง หนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ บ่มีตำหนินะครับเบิ่งเบิ่งโคนนะครับ เบิ่งขาเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดหาอยู่นะครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ไปเป็นจ่าฝูงได้นะครับผมนี่
เบอร์โทรศูนย์
สวยงามเลยนะครับ
โทรศูนย์แปดสองครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ ถ่ายแวดล้อมให้เพิ่นได้เบิ่งซะก่อนนะครับ เบิ่งชมหน้ามันนะครับผมนี่ หูกระทบตัวใหญ่นะครับ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์นะครับแข้งขาดีเบิดนะครับบ่มีตำหนิอ่าเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่ เปิดไว้จักบาท
เบอร์
ไม่เปิดเปิดไว้จักบาท
เบอร์เลยหารสาม
เปิดไว้ห้าสิบสามเนาะห้าหมื่นสามพันบาทสามารถต่อรองได้สอบถามมาได้นะครับอ่าฝากเบอร์โทรจังน้อยนะครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
นะครับพี่ยังครับพี่
สมบูรณ์
พี่สมบูรณ์เนาะนะครับเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามเอานะครับเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม โอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผมอ่าลองโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับต่อรองกันเอานะครับพี่น้องตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะครับผม เอามาเบิ้งนะครับพี่น้องเบิ้งอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้แองกัสนะครับ อ่าสายพันธุ์แองกัสนะครับ ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับแต่ว่าโครงสร้างยาวนะครับ นะครับเป็นงัวสายขุนนะครับผู้ใดหาอยู่นะครับแองกัสสีดำนะครับนี่เบิ้งหน้าตาทะมึนนะครับพี่น้อง เบิ้งชมหน้ากันก่อนนะครับ นี่หน้าตาของเพิ่นนะครับ อ่าแองกัสนะครับนี่นะครับผมงัวสายขุนผู้ใดหาอยู่นะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆนะครับงัวประมาณสามปีนะครับ สมบูรณ์นะครับงัวตัวนี้ สมบูรณ์นะครับ อ่าเป็นงัวผูนะครับผมเป็นงัวผูสีดำทะมึนเลยนะครับ แข้งขาดีนะครับแข้งขาดีเบิดนะครับผมนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับเป็นงัวขุนงัวเนื้อนะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่สนอกสนใจนะครับเดี๋ยวโทรกันมาสอบถามกัน นะครับผมตัวใหญ่แห้งนะครับ เปิดราคาไว้จักบาทพ่อ เปิดจักบาทครับนี่ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับนี่ แองกัดนะครับพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทตัวนี้นะครับงัวผูนะครับโค้งสร้างนี่ใหญ่แน่นอนนะครับผมเง่านะครับผู้ใดสนอกสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพ่อ
ครับ
ฝากเบอร์โทรจังหน่อยแน่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
หกสี่
หกสี่
หกสองห้า
หกสองห้าพ่อหยังครับพ่อ
พ่อสมหมาย
พ่อสมหมายเนาะ
เมื่อวดี
นะครับเมยวดีนะครับพ่อสมหมายเมยวดีเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันพ่อ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับผมแองกัดตัวนี้นะครับสวยๆนะครับ โอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะแองกัดแล้วก็มาเบิ่งชาโลเล่นะครับของพ่อเพิ่นคือกันนะครับของพ่อสมหมายเมยวดีเมื่อกี้นะครับตามเบอร์โทรนะครับตัวนี้งัวประมาณสองปีนะครับงัวผูนะครับงัวผูสีขาวนะครับผม แข้งขาดีนะครับผมเป็นงัวโค้งสางสวยนะครับโค้งสางเง่าสำหรับ ชาโลเล่นะครับนี่ชาโลเล่หนุ่มนะครับนี่ หน้าตาทะมึนเลย นะครับผม นะครับ ทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ้งนะครับ ตื่นกันจักหน่อยอยู่นะครับผม ตัวนี้เปิดไว้แล้วไปไหนครับพ่อ เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทนะครับชาโลเล่ตัวนี้นะครับผมงัวสองปีนะครับงัวหนุ่มนะครับ สามหมื่นสามพันบาทนะครับผู้ใดหาอยู่สำหรับสายขุนนะครับไม่ควรพลาดนะครับเอาไปขุนต่อเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆนะครับ นะครับเป็นงัวเนื้องัวขุนกันเลยนะครับ นะครับแข้งขาดีเบิดนะครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผมสามสิบกว่าสามสิบบวก นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจนะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับ โทรมาหาพ่อเพิ่นเมื่อกี้ตามเบอร์โทรนะครับเพิ่นให้ไว้นะครับผมข้างต้นพ่อสมหมายเมยวดีนะครับโทรกันมาต่อรองกันสอบถามกันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวไปต่อกันอีกนะครับ ตัวนี้ของผู้ใดเนาะพี่ แองกัด ตัวนี้ของพ่อบ่
แม่นครับ
อ่าเปิดไว้หลายวันไหนครับนี่ทั้งสองตัวเลยบ่ครับ
สองโตครับ
เปิดไว้หลายวันไหนแต่ตัวนี้
เก้าสิบ
ฮะ
คู่นี้เก้าสิบครับ
เก้าสิบ การขายแยกกับตัวละสี่หมื่นห้าบ่ ตัวละสี่หมื่นห้าเนาะ นะครับผม ตกใจ ห้องคือห้องอันนี้คือแท้ ตัวนี้ชาโลเล่บ่ครับ ชาโลเล่เนาะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม อันนี้มาเบิ่งเอ่อ เปิดชาโลเล่สายขุนนะครับผมเงี้ยวๆนะครับผมนี่ อ่ามาเบิ่งอ่าโค้งสร้างเพิ่น สองโตนะครับตัวนี้งัวสายขุนเลยงัวชาโลเล่นะครับชาโลเล่หนุ่มนะครับ อ่าจักปีแล้วพี่งัวจักปีแล้วครับนี่ งัวประมาณปีกว่าๆนะครับเบิ่งเบิ่งชาโลเล่นะครับ ปีกว่าๆนะครับนี่ นะครับ อ่าเบิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นเปิดคูนะครับผมอ่าโค้งสร้างดีนะครับเบิ่งตางข้อสวยๆนะครับเป็นสายขุนเลยเป็นพอพันธุ์ได้สบายๆงัวปีกว่าเนาะพี่เนาะ งัวปีกว่าแข้งขาดีเบิดแม่นบ่พี่ แข้งขาดีนะครับนี่ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับอ่าสองโตเลยนะครับผมอ่าโตทั้งหลังอีกตัวหนึ่งนะครับผมเบิ่งหน้าตาก่อนสำหรับงัวสายขุนนะครับ ชาโลเล่สายขุนนะครับ อ่าชาโลเล่สายขุนนะครับโค้งสร้างดีแห้งพี่น้อง หนาแห้งใหญ่แห้งนะครับผมนี่ นะครับแข้งขาดีหมดนะครับเป็นงัว งัวตัวผู้นะครับ อ่าเพิ่นเปิดไว้อ่าคู่หนึ่งเก้าหมื่นบาทนะครับนี่นี่นี่อีกคู่หนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับคู่มันนะครับเปิดไว้ตัวละสี่สิบห้านะครับ อ่าตัวนี้คู่มันนะครับเป็นงัวนุ่มคือกัน ตัวสูงซ้ำกันเลยครับผม ตัวสูงซ้ำกันโค้งสร้างนี่ซ้ำกันเลยครับผม ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวกนะครับโค้งสร้างยาวนะครับสำหรับชาโลเดสายขุนนะครับ อ่าผู้ใดหาอยู่นะครับพี่น้องสายขุนบุกวนพลาดนะครับ อ่าแข้งขาดีเบิดนะครับผมอ่านะครับ สำหรับสายขุนหาอยู่ อ่าเอาไปขุนเอานะครับพี่น้องตัวละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่าถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องในสายตานะครับ ผู้ใดหาอยู่สำหรับสายขุนนี่สองตัวนี่นะครับผมสวยงามเลยนะครับ หนังหนาแข้งขาใหญ่เป็นพร้อมพร้อมรบแล้วนะครับคุณ เบื้องอาวุธมันนะครับนี่พร้อมรบเลย อาวุธพร้อมรบนะครับผม เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ไปเสื่องได้นะครับผมนี่ สองตัวนี้นะครับ นะครับผม สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับตัวหนึ่งอ่าคู่หนึ่งกับเก้าหมื่นนะครับเปิดเปิดไว้ราคาต่อรองกันได้นะครับผม นะครับ อ่าฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่น
ครับผม
เบอร์โทร
ครับผม
สีโทรน้ำงวดตัวนี้ป่ะ
อ่าสองตัวนี้แล้วพออ่ะ
ว่ามันถ้าเขาจะเบอร์หาเขาให้ก็ได้พูดเลย
อ่ะอ่ะ
เออเอาเอาเบอร์เพิ่นนี่ให้ก็ได้นี่
อ่าฝากนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
นายเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
เจ็ดสามแปดเก้า
เจ็ดสามแปดเก้าพ่อหยังครับผม
ครับ พอเจ๊ครับ
พ่อเจ๊กเนาะ
ครับ
พ่อเจ๊กนี่เปิดไว้ราคาสองตัวนี่เก้าหมื่นเป็นบ่คือเปิดเท่าไหร่ต่อ
แสน เปิดไว้แสนกับห้าพัน
อ๋อเปิดไว้แสนห้าพัน
อ่า
อ่าตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดต่อเลยเป็นบ่
ครับ
อ่าเพิ่นเปิดต่อนะครับเป็นเป็นเจ้าของใหม่นะครับผม
ครับ
หนึ่งแสน กับอีกห้าพัน
แมน
หนึ่งแสนห้าพันนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจนะครับสายขุนนะครับโทรมา
ครับ เก้าเก้าหนึ่งร้อย
โทรมาพ่อแจ็คได้
ครับผม
นะครับผมโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับช่องไหนครับเนี่ย
ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel ครับผม
บ่าวไซสีเกต channel
ครับผม เดี๋ยวไปต่อครับพี่น้อง
ไอ้ไงเนี่ยสีแดง
หวัดดีครับพี่หวัดดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ามาเบิงมาเบิงงัวไทยใหญ่สีแดงนะครับออกออกแดงโบดเนาะ
ครับ ออกแดงโบดครับ
แดงโบดนี่หน้าตาสีดำนะครับหน้าตาแดงโบดนะครับผมนี่
ครับ
เป็นงัวไทยใหญ่ตัวนี้แยกลูกนะครับ
ครับ
อ่าได้ลูกมาจากโตแล้วพี่
ลูกเขาตัวเดียวครับ
ได้ลูกตัวเดียวเนาะเพิ่นแยกลูกนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับแข้งขาดีเบิดบ่ครับนี่
แข้งขาดีครับองค์ประกอบ
แข้ง แข้งขาดีนะครับ
ทางไม่มีเปรี้ยวไม่แมง ครับ
เบิ่งดูคางเพิ่นว่าให้เบิ่งพร้อมนะครับ
ครับเบิ้งพร้อม
เอาไปขุนเอาให้ยาให้ยุ่งมันอีกมันก็สิอ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้เนาะ
ครับผมครับครับ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับผม หน้าตาดีนะครับหน้าตาดี นะครับ งัวไทยใหญ่งัวแยกลูกนะครับผมอ่าเบิ่งแข้งขามันนะครับ นะครับผม ตัวนี้เปิดไว้หลายไปไหนครับพี่
สี่หมื่นสองพันครับ
สี่หมื่นสองพันบาทนะครับผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่นะครับฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสามสอง
หกสามสอง
แปดสองหนึ่งเจ็ด
แปดสองหนึ่งเจ็ดพี่หยังครับพี่
กรมราใสครับ
กรมราชไสเนาะมาจากกรมราชไสกาฬสินธุ์เฮานะครับผมพี่น้อง
ครับผม ห้อยลาดครับ
นะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมนะครับผู้ใดหาอยู่สนอกสนใจนะครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปต่ออีกนะครับงัวหลาย สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอ่ามาเบิ่งงัวโคมนี่ของพ่อเพิ่นนะครับผม อ่าลูกลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับได้ประมาณจักเดือนแล้วพ่อนี่ลูกตัวเถิกนี่
มันจะหาเดือน
ลูกประมาณห้าเดือนเนาะนะครับ ลูกห้าเดือนเพิ่นว่า เค เอฟ สามหนึ่งนะครับอ่าส่วนโครงสร้าง โครงสร้างของแม่มันนะครับเป็นงัวสีขาวนะครับผมนี่ขาวโบดขาวติดโบดจังหน่อยนะครับให้ลูกมาจากโตแล้วพ่อ
สองครับ
ให้ลูกมาสองโตนะครับ แข้งขาดีเบิดบ่ อ่าแข้งขารับประกันให้คือกันนะครับแข้งขาดีเบิดนะครับ อ่าเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับโครงสร้างนี่ส่วนสูงเนี่ยประมาณร้อย ร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามสิบบวกนะครับ อ่าทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ้งก่อนนะครับผมนะครับ ส่วนลูกมันนี่ตัวผู้นะครับประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับสี่ถึงห้าเดือนนะครับเปิดไว้หลายไปไหนพ่อ
เปิดไปหาที่เจ็ดครับ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดอ้าวฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
สี่สามห้าหก
สี่สามห้าหกนะครับสนอกสนใจโทรมาหาพ่อเพิ่นได้นะครับผมเพิ่นเปิดราคาไว้แล้ว ห้าสิบเจ็ดบ่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับนะครับสำหรับโคมนี่นะพี่น้องลูกตัวผู้นะครับลูกพ่อเพิ่นบอกว่า เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นว่า แมนบ่แมนกับพิจารณาเอานะครับ นะครับผม นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง อ่าเราไปต่อกันอีกนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับมาเบิ่งเอ่อเพิ่นว่าบีมัตเตอร์เนาะ ตั้งแต่ผมทายมาผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละตระกูลชาโลเล่แม่นบ่ครับนี่ ตระกูลเดียวกันกับชาโลเล่นะครับแต่ว่าอ่าสายพันธุ์บีมัตเตอร์นะครับเบิ่งตัวผู้ตัวนี้ประมาณสามปีบ่พ่อ
ปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งนะครับเบิ่งพี่น้องว่าเป็นว่าเป็นสร้างนี่นะครับตัวบักใหญ่นะครับผมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบพุ่นละนี่หกสิบบวกนะครับสำหรับบีมัตเตอร์ชาโลเล่ตัวนี้นะครับผม อ่าเบิ่งต่างข้อพี่น้อง อ่าตัวนี้สีน้ำตาลบ่ครับนี่ สีน้ำตาลนะครับเบื้องต่างข้องามๆเลยครับพี่น้องเบื้องสมหนานะครับทำมึนบึกบึนนะครับ ตัวนี้เป็นสายขุนนะครับสายขุนนะครับผมผู้ใดหาอยู่นะครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆนะครับผมนี่เป็นงัวเนื้องัวขุนนะครับพี่น้องหน้าตาดีบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ แข้งขาดีเบิดเป็นบ่ อ่าเบิ่งนะครับพี่น้องนี่มันจะมีมีด่างขาวอยู่ทั้งเอ่อทั้งขานะครับ มีด่างขาวทั้งขาหลังทั้งซ้ายนะครับผมนะครับ สำหรับบีมัตเตอร์ตัวนี้นะครับเหมาะแห้งนะครับพี่น้องเอาไปขุนนะครับ เอาไปขุนไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม โค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างดีไง นะครับ เป็นงัวเนื้อที่สมบูรณ์นะครับผมแต่ว่าก็จะมีด่างขาวจักหน่อยตำหนินะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งศึกษานะครับผมเบิ่งหน้าตามันนะครับนี่ หน้าตา หน้าตาทะมึนนะครับผมนะครับ อย่าให้หลุดเสือกมากแล้วกันพี่น้องนะครับ โตใหญ่แห้งนะครับผม นะครับตั้งแต่ทายมาเพิ่งเห็นโตใหญ่ขนาดนี้นะครับบีมัตเตอร์นะครับสายพันธุ์กับชาโลเล่นะครับ ทายแวดล้อมพี่น้องในเบื้องเด้อนะครับเดี๋ยวไปเช็คราคากันนะครับสำหรับงัวโครงสร้างใหญ่ๆพอพันธุ์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม อ่าผู้ใดหาอยู่บ่ควรพลาดนะครับเปิดไว้ราคาจักบาทครับพ่อ
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทอ่าต่อรองได้บ่พ่อ
เออได้อยู่ที่
อ่าต่อรองได้อยู่บนว่าราคาเปิดไว้ให้ต่อรองอ่าฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
อ่าผู้ใดสนใจโทรมาศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หกสองห้าแปด
หกสองห้าแปดพ่อหยังครับพ่อ
พ่อตุ๋ยครับ
พ่อตุ๋ยเนาะมาจากไสครับนี่
มาจากโรงเรียนน้ำมนต์
อ่ามาจากหน้ามนเนาะนะครับ อ่าตัวนี้เพิ่นเปิดไว้นะครับเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับผมผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆนะครับ เป็นจ่าฝูงเป็นงัวเนื้องัวขุนเนาะพ่อเนาะ นะครับ โอ้สวยงามนะครับพี่น้อง สีน้ำตาลเข้มเลยนะครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ อ่าตัวใหญ่ๆพี่น้อง สายเนื้อสายขุนนะครับบุงควนพาดมื้อนี้งัวขุนหลายนะครับ งัวตระกูลชาโลเล่อ่านะครับนี่แหละ บีมัตเตอร์นี่นะครับผมแล้วก็ อ่า สวยงามนะครับสวยงาม นะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ต่อได้สบายๆเลยนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับต่อรองเอานะครับเพิ่นเปิดไว้ให้เฮาต่อรองนะครับ อาด ใหญ่แห้ง
จะซื้อออกห้าพัน
<laughs> ใหญ่แห้งพี่น้อง ยังติดใจอยู่ยังทายบ่ทัน <laughs> ยังติดใจอยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
อ่ามาเบิ่งงัวพ่อเพิ่นเด้อครับตัวนี้แม่สาวทั้งสองตัวเลยตัวนี้สายพันธุ์หยังพ่อนี่บามันบ่
ครับครับทั้งสอง บามันครับบามันบามันเบิด
บามันนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นเห็นบ่มันขึ้นเลยเห็นบ่
มันขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ที่ไปเสื่องเอาเพิ่นนี่
อ่าตัวนี้นะครับส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบนะพ่อเนาะ
ร้อยสามสิบขึ้น
ร้อยสามสิบขึ้นนะครับ
ตัวนั้นร้อยสี่สิบ
อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าตานะครับนี่หน้าตาตัวแรกนะครับ อ่า หูจะมีเอ่อบิงจักหน่อยหนึ่งอ่าแข้งขาดีนะพ่อเนาะ
แข่งขันดีประกันประกันบัตร
แข้งขาดีประกันวัตถุแนวเพิ่นว่านะครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอ่อเครื่องเพศมันนะครับเครื่องเพศมันสวยงามนะครับนี่แข้งขาดีนะครับตัวนี้เปิดไว้หลายไม่ได้พ่อตัวแรกนี่ ตัวนี้
สี่สองครับ
ตัวนี้สี่สิบสอง
ครับตัวนั้นจะได้สี่เก้า
อ่าตัวนี้สี่สิบสองนะครับพี่น้องสี่หมื่นสองพันบาทอ่ามาเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับโครงสร้างนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบ นะครับประมาณร้อยสี่สิบนะครับเบิ้งต่างข้อนะครับต่างข้อสวยๆขาติดโบสนะครับพี่น้อง ขาติดโบสแข้งขาดีนะครับเบิ้งโฉมหน้าเลย นะครับโฉมหน้าหน้าตาดีนะครับ นะครับทายแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง
ความจะขึ้นแล้ว
ครับผมพร้อมสิขึ้นแล้วนะครับผมนี่เพิ่นพร้อมสิขึ้นแล้วนี่นะครับทายเบิ้งเอ่อ อ่าเครื่องเพชรมันทั้งหลังนะครับผมแข้งขาดีเบิดนะครับตัวนี้เพิ่นอยากได้สี่สิบเก้านะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะมีตำหนิด่างขาวจักหน่อยนะครับผมนอกนั้นก็บ่มีหยังแข้งขาดีเบิดนะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ
หันมาตัวนี้อีกนะ
นะครับ อ่าสี่หมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันตัวนี้สี่หมื่น สี่หมื่นเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันนะครับมาเบิ่งอีกตัวหนึงนะครับนี่ หันมาอีกตัวหนึงนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ครับ
เป็นงัวแม่ใหญ่ให้ลูกมาจากโตแล้วพ่อ
ลูกมันสองตัวตัวสามในท้อง
ให้ลูกมาสองโตตัวสามในท้องนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับส่วนสูง
สามสิบแปดห้าร้อยขอโทษทีก็สี่สิบ
อ่าส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับผม อ่าพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
สี่ตัวนี้บอกครับสี่หมื่นครับสี่หมื่นเปิดไว้ต่อได้
เปิดไว้สี่หมื่นนะครับเปิดไว้สี่หมื่นต่อรองได้เนาะนะครับผมโครงสร้างดีอยู่นะครับพี่น้องให้ลูกมาสองตัวแข้งขาดีเบิดเป็นบ่พ่อ
เรียบร้อยครับ
นะครับเพิ่นรับประกันทุกอย่างคือกันนะครับสำหรับงัวแม่ใหญ่ตัวนี้นะครับอ่าฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสามพ่อหยังครับพ่อ
ครับพอยายใสครับ
พ่อใหญ่ใสเนาะอ่าผู้ใดสนอกสนใจ
นอ
ทับถนน
<laughs> โทรมานะครับงัวสามตัวเพิ่นเปิดไว้นะครับงัวแม่สาวสองตัวแล้วก็งัวแม่ใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าโทรกันมาสอบถามต่อรองกันได้นะครับผม
ครับแมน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 
ครับโอเคขอบคุณครับผม
ครับขอบ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ามาเบิ่งอีแดงใหญ่เพิ่นว่านะครับตัวนี้เอ่อออกหูกระทบเนาะพี่เนาะ แม่นบ่ประมาณหูกระทบเนาะ
ครับผมครับผม ครับผมกระทบครับ
อ่าหูกระทบสีแดงเข้มนะครับขาก็สีออกแดงโบดนะครับพี่น้องอ่าเบิ่งต่างข้อนะครับ ตัวนี้แม่ลูกบ่
แมนครับแมน
นี่บ่ลูกมัน
ครับผม
อ่าตัวนี้แม่ลูกนะครับนี่เบิ่งลูกมัน
ครับเพิ่นสูงเตอครับมัน
อ๋อโคมโตมากแม่นบ่
ครับเออมันเลยขี่ไล่
อ่าบ่เป็นหยังอ่าลูกมันก็ โตแม่นะครับผมประมาณจักเดือนแล้วพี่
ลูกมันบ่ครับ
ครับผม
สี่เดือนครับผม
ลูกมันประมาณสี่เดือนนะครับเพิ่นโค้มโตมากนะครับผมแต่ว่าลูกมันโตแม่นะครับนี่นี่ทายเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็บ่ขี้ร้ายปานใดดอกก็ดูแลก็ดูได้ดูดีนะครับผมนะครับผม อ่าแม่มันเอ่อลูกมันก็หูกระทบคือกันนะครับเบิ่งชมหน้า
ครับครับครับผม
นะครับผม อ่าชมหน้าลูกมันนะครับผมนี่ นะครับอองตอง นะครับเบิ่งโครงสร้างแม่มันนะครับนี่โครงสร้างแม่มันนี่แข้งขาดี นะครับ สีแดงเข้มนะครับสีเอ่อออกสีแดงอ่าติดบนเนาะ สีแดงติดบนนะครับเบื้องนอกพี่น้องสวยๆแข้งขาสวยๆนะครับเดี๋ยวทายทั้งพี่เบื้องน้ำ ให้ลูกจักโตแล้วพี่
ตัวที่สี่ในท้องครับ
ให้ลูกตัวที่สี่ในท้องนะครับผมอ่ามีลูกดกอยู่นะครับผมตัวที่สี่ผสมตัวใดไว้ครับพี่
ผมโตครับ
โค้มโตคือกัน
ครับผม
อ่าโค้มโตมาได้จักเดือนแล้วเนาะ
ได้สองเดือนครับ
โค้มโตมาได้สองเดือนนะครับสำหรับงัวแม่ตัวนี้นะครับผมอ่าเปิดไว้หลายปานไหนครับพี่
เจ็ดหมื่นครับผม
เปิดไว้แม่ลูกเจ็ดหมื่นนะครับผม
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
ครับผม
อ่าผู้ใดสนอกสนใจฝากเบอร์โทรจักหน่อยพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สี่ห้าสองสี่
สี่ห้าสองสี่พี่ยังครับพี่
ซื้อถุยนะครับบ้านน้ำมนต์ครับ
พี่ทุ่น
ครับผมครับ
พี่ทุย อ่าพี่ทุยหน้ามนเนาะนะครับเปิดไว้เท่าไหร่กับเมื่อกี้นี่
ครับผม เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นต่อรองได้นะครับอ่าสำหรับงัวแม่ใหญ่ตัวนี้นะครับพี่น้อง
รับประกันส่งถึงที่ครับ
รับประกันส่งถึงที่เพิ่นว่านะครับโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันเอา
ทกถอนรับประกันให้เบิด
ทกถอนรับประกันทุกอย่างนะครับผมนะครับโครงสร้างใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับพี่น้องอ่าลูกมันกับตัวแม่นะครับทั้งคุณนะครับเป็นโค้มโตมานะครับ นี่ลูกมันนะครับนี่ นะครับผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่นะครับโทรเข้ามาหาเพิ่นได้ตามเบอร์โทรให้ไว้เมื่อกี้นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อกันอีกนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่าบามันนะครับสีดำสีดำนี่สิปนเอ่อปนขาวเนาะนะครับสีดำอ่า นะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวบ่ครับ
อ่าห้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะมีลูกสองโตนะครับเอ่อเบิ่งพี่น้องเบิ่งส่วนสัดส่วนสูงก่อนนี่โครงสร้างยาวนะครับผมอ่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับผมโครงสร้างนี่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวก นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ อ่าบายทายโครงสร้างทั้งหน้าให้เบิ่งทายต่างข้อให้เบิ่งนะครับต่างข้อสิติดดำขาวนะครับอ่า บดนะครับนี่นะครับแข้งขาดีเนาะพี่เนาะ
แข้งขาดีครับ
แข้งขาดีนะครับทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ่ง อ่าทายโค้งให้เบิ่งพร้อมนะครับโค้งทั้งข้างให้เบิ่งพร้อมอ่าทายทั้งหน้านะครับพี่น้องดูโฉมหน้านะครับนี่ โฉมหน้านะครับ นะครับผม นะครับ เบื้องต่างข้อฟังนี้นะครับผมเบื้องแข้งขาฟังนี้น้ำนะครับ อ่ารูปร่างดีนะครับรูปร่างดีโค้งสร้างใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปทายทายเบิ้งพี่น้อง อ่าท้ายไทยเบิ้งพร้อมนะครับแข้งขาดีนะครับผม หนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับเปิดไว้หลายปานไหนครับนี่
หกสิบแปดครับ
เปิดไว้หกหมื่นแปดพันบาทนะครับสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นะครับต้นนี้ผสมหรือเปล่า
ผสมแล้วครับท้องหาเดือนประกันท้อง
อ่าท้องหาเดือนผสมตัวได้ไหมครับนี่
ผสมมาทาดอครับ
อ่านี่นะครับเพิ่นมีใบมีใบให้เบิ้งพร้อมมี
ท้องมาทาดอ
มีวันเดือนปีผสมนะครับผมนะครับ นะครับผม มาลาดอเนาะ
เอ่อมาทาดอครับ
เอามาทาดอมาทาดอนะครับผมสี่เดือนกว่า
หาเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนเนาะนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับผมเปิดไว้ละจักบาทเนาะ
ครบครับ หกหมื่นแปดพัน
หกหมื่นแปดพันบาทสามารถต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับพี่
ต่อรองได้ครับ ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามแปดหก
สามแปดหก
หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่าซื้อจังไหนครับผม
ครับ ซีแมนครับ
ซื้อแม่นเนาะ
ครับผม
น้อยหอยแม่นนะครับผมอ่าโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้เรียบร้อยนะครับ ตั้งราคาไว้เรียบร้อยนะครับอ่าทองเรียบร้อยรับประกันทุกอย่างนะครับผม รับประกันทองให้พร้อมมีใบมีหลอดครบนะครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่าขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนะครับผม สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม อ่ามาเปิดอ่ามาเบิ่งงัวแม่เพิ่นนะครับนี่เพิ่นว่าประมาณสิบหกเดือนนะครับ อ่าเบิ่งทั้งหน้าก่อนทายชมหน้าให้เบิ่งตัวนี้เป็นบามันสาวนะครับหูติดแดงโบดนะครับนี่สวยงามเลยแข้งขาก็สวยงามนะครับแข้งขาดีทุกอย่างเนาะแม่เนาะ ผิวสีเข้มนะครับผิวสีแดงดีนะครับผม นะครับ อ่าทายทายทั้งไทยเบิ่งพร้อม ตัวนี้เป็นแม่สาวเลยนะครับเบิ่งเครื่องเครื่องเพศมันครับพี่น้อง เครื่องเพศดำนะครับ แข้งขาดีหางยาวนะครับโครงสร้างสวยนะครับผม โครงสร้างสวยๆนะครับนี่ อ่าบ่มีตำหนินะครับผิวพรรณบ่มีตำหนิเลยนะครับผม นะครับ อ่า รับประกันตำหนิเนาะแม่เนาะทุกอย่างเปิดราคาไว้เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทอ้าวฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะแม่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่เจ็ดเจ็ดสาม
สี่เจ็ดเจ็ดสามแม่ยังครับแม่
ดา
แม่
ดา
แม่ดานะครับโทรเข้ามาเพิ่นเปิดไว้สี่สิบกว่านะครับผมต่อรองได้เนาะแม่เนาะ
ได้
ต่อรองได้นะครับผมงัวแม่สาวตัวนี้นะครับผิวเนียนดีพี่น้องบ่มีตำหนิเลยนะครับผมงัวสิบหกเดือนนะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายๆนะครับผมไปเลี้ยงไปขุนเอานะครับไปขุนต่อ นะครับโอเคครับแม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ามาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกนะครับผมอ่าเดี๋ยวทายทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ่งนะครับ เดี๋ยวทายโครงสร้างให้เบิ่งนะครับผมตัวนี้เป็นลูกพริกแดงนะครับลูกพริกแดง อ่าลูกจังเลยเนี่ยผู้สาว <laughs> ลูกคืน <laughs> เดี๋ยวไล่ลูกจังเลยนะครับ อ่านี่ลูกพริกแดงนะครับพี่น้องโตแม่นะครับประมาณเดือนกว่าๆเนาะพี่เนาะประมาณเดือนกว่าๆสวยงามนะครับนี่ ผู้ใดหาอยู่นะครับงัวสายพันธุ์ดีๆนะครับนี่ นะครับลูกพริกแดงสวยๆเลยนะครับเดือนกว่าๆ แม่มันโค้งสร้างดีนะครับ อ่าเป็นหูกระทบนะครับลูกกระทบผิวสีเข้มดีนะครับ แข้งขาดีพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับสี่สิบบวกห้าสิบนะครับผม โค้งสร้างเงา ผิวพรรณดีว่ามีตำหนินะครับหูติดแดงโบดนะครับพี่น้อง หูติดแดงโบดเนี่ยเบื้องต่างข้อนะครับต่างข้อสวยๆนะครับผมอ่าแข้งขาพี่น้องแข้งขาดี นะครับลูกมันก็สวยงามนะครับเดี๋ยวไปทายทั้งไทยเบิ้งนะครับผม อ่าเบิ้งถ่ายมันพี่น้องตัวนี้ให้ลูกจักโตแล้วพี่ ลูกแรกมันบ่ ให้ลูกตัวแรกนะครับลูกตัวเดียวนะครับผมนี่เครื่องเพศยังสวยนะครับ แข้งขายังดีนะครับผม อ่าเปิดราคาไว้จักบาทครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมอ่าผู้ใดหาอยู่นะครับลูกพริกแดงสวยๆนะครับแม่พันธุ์ก็สวยๆนะครับโครงสร้างดีๆบ่มีตำหนินะครับผม อ่าต่อรองได้บ่พี่
ได้อยู่ครับหน่อย
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อรองได้นิดหน่อยเพิ่นว่านะครับโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรได้ครับพี่
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เก้าห้าสาม
ศูนย์เก้าห้าสามอ่าซื้อจังไดครับผม
ชื่อแดงครับ
เออซื้อแดงเนาะ
ครับผม
ซื้อแดงตามลูกงัวเพิ่นนี่แหละนี่ลูกพริกแดงนี่เห็นบ่สวยๆพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับบ่ควรพลาดเอาไปขุนต่อนะครับงัวยังสวยงามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมเป็นลูกแรก นะครับผม ผู้ใดสนใจหาอยู่โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ หาอยู่นะครับบ่ควรพลาดนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับโทรเข้ามาต่อรองกันแม่งามๆลูกงามๆเลยนะครับผม อ่าลูกมีสายพันธุ์นะครับผม โอเคครับไปต่อครับผม สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม อ่ามาเบิ่งงัวเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ อ่านะครับเป็นงัวแม่อ่าให้ลูกจักตัวแล้วครับพ่อ งัวสาวเนาะเป็นงัวแม่สาวนะครับนี่นะครับให้เบิ่งชมหน้ามันนะครับผม ชมหน้างัวสาวนะครับหูกับสีขอบหูนี่ติดโบนนะครับตั้งข้อนี่ติดอ่าจุดขาวนะครับสวยงามนะครับผมแข้งขาดีนะครับ นะครับอ่าด้านข้างจะมีตำหนิเอ่อ สีขาวนะครับจุดขาวนะครับ ส่วนอื่นกับผมมีปัญหานะครับผมแข้งขาดีเบิดนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผม นะครับทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ้ง ประมาณจักปีแล้วครับพ่อ สองปีกว่าๆเนาะสองปีเกือบสามปีนะครับงัวตัวนี้นะครับทายชมนายเบิ้ง อ่าตัวนี้หูกระทบป่ะครับนี่
กระทบแน่
ครับกระทบนะครับ นะครับผมโครงสร้างงามอยู่นะครับผมโครงสร้างสวยอยู่นะครับเป็นแม่พันธุ์ได้คือกันนะครับ ต่างข้อจุดไล่ขาวนะครับแข้งขาทุกอย่างรับประกันนะครับผมท้ายท้ายเบิ้งนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผม เครื่องเพศสวยงามอยู่นะครับแข้งขาดีนะครับผม เปิดไว้หลายไปไหนครับพี่ เปิดไว้จักบาท
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสำหรับงัวตัวนี้เด้อพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเป็นงัวแม่สาวนะครับผมผู้ใดหาอยู่บ่ควรพลาดคือกันนะครับฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสอง เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
สี่ห้าเก้าหก
สี่ห้าเก้าหก
ครับ
พ่อหยังครับพ่อ
ครับครับ
พ่อซับ
ครับ
นะครับผมโทรมาหาเพิ่นเด้อเพิ่นเปิดไว้นะครับราคาพอฟังอยู่กับต่อรองกันเอานะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับงัวหลายพี่น้องงัวหลาย ต้องระวังงัวนำ งัวต่ำงัวส้นนะครับเวลาทายอยู่เราก็ต้องระวังเอานะครับผมสถานที่มันก็ อ่าสุดลูกหูลูกตาครับผมสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับทั้งคุณนะครับยังเข่าบ่ทันถึงนะครับพี่น้องทายตัวใดได้ก็จะทายเบิ้งนะครับแวดล้อมเบิ้งหลายๆตัวนะครับผม ครับผมขอบคุณครับพ่อ นะครับ สำหรับตลาดสมเด็จเฮ้ามื้อนี้นะครับคึกคักพอสมควรนะครับตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับพี่น้อง เอ่อ งัวก็หลายควายก็หลายนะครับมื้อนี้สิเปิดพยายามเปิดให้ให้เบิ่งหลายๆตัวนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับเช็คเบิ่งนะครับเช็คราคากันเบิ่งอัปเดตราคากันเบิ่งนะครับในแต่ละมื้อนะครับผมสิท้ายแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ่งให้ศึกษานะครับ ตำหนิหม่องใดงัวโครงสร้างประมาณเท่าใดนะครับก็ให้พี่น้องเบิ่งตามที่ผมทายแล้วก็แวดล้อมพี่น้องพิจารณาอีกทีนึงนะครับผม เงินทองก็เป็นของของท่านนะครับผมพิจารณาตกลงกันเอานะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับช่วงท้ายนี้ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง นะครับผม โอเคนะครับช่วงท้ายนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงที่สองนะครับ